สวัสดีครับ ผมบูมจากแผนก Customer Service นะครับผม วันนี้จะมา นำเสนอของเกี่ยวกับอุปกรณ์ เรดาร์ เอาไว้ติดตั้งคู่กับ car park นะครับไอตัวนี้อุปกรณ์จะชื่อว่า CMX 200 จะเป็นเรดาร์ไว้ตรวจจับรถยนต์ หน้าที่ของมันคือจะ ฉายแสงฉายเส้นเรดาร์ออกมาเพื่อสะท้อนวัตถุไปหาตัวมัน นะครับ โอเค หน้าตาก็จะประมาณนี้ สายที่เอาไว้เชื่อมต่อก็จะมีแดงดำ บวกลบนะครับ แดงดำบวกลบ น้ำเงินกับเขียวเป็น NO com เข้าไป trig กับตัวไม้กั้น ใช้กันฟาดหรือรถผ่านและไม้ลงได้นะครับ โอเค ทีนี้มาพูดถึงเรื่องการเชื่อมต่ออุปกรณ์ เชื่อมต่ออุปกรณ์ setting เวลา setting อุปกรณ์นี้ต้อง setting ในตัวแอปพลิเคชันนะครับ จะชื่อว่า Radar Assistant นะครับ โอเค หน้าตาของอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดู อ่ะ จะเป็นตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android นะครับ โอเค ทีนี้ มา setting 2ส่วนในแอป setting ของส่วนในแอป ครั้งแรกเราเข้ามาเราจะขึ้นเป็นหน้าตาให้ Connect Device เราเปิดอุปกรณ์เราเปิดบลูทูธในโทรศัพท์ แล้วก็ค้นหาอุปกรณ์จากในแอปพลิเคชันนะครับ โอเค เดี๋ยวผมสาธิตให้ดู Connect เนี่ยป๊อปขึ้นมา กด Config ครับ หลังจากที่ add อุปกรณ์ มันจะมีขึ้นให้ใส่ password ลงไป password ทุกตัวจะเหมือนกันหมดเลยก็คือ 88 ตัว พอเชื่อมต่อเสร็จปุ๊บจะเป็นลักษณะแบบนี้ วิธีการ setting ไปหัวข้อ setting ครับหลักๆเลยคือ setting แค่หน้านี้แหละ ครั้งแรกที่เราเข้าอุปกรณ์เราเข้าแอปมา เขาจะถามหาว่าไม้ซ้ายไม้ขวานะครับ เราไม่ต้องเลือกไม้ซ้ายไม้ขวาให้เราไปเลือก normal ด้านหัวข้อด้านบนสุดนะครับ โอเค ทีนี้ต่อมาเรื่อง การตั้งค่า หัวข้อที่ 1 จะเป็นการวัดองศาระหว่างช่วงซ้ายของตัวเซ็นเซอร์นะครับ ต่ำสุดคือ 0.5 โทษทีครับ ต่ำสุดคือ 0.3 มากสุดคือ 1.5 ข้อที่ 2 เหมือนกัน แต่นี่คือจะ จากตัวอุปกรณ์องศาจะยิงองศาไปแนวขวา นะครับ จะเป็นช่วงซ้ายกับช่วงขวา ถ้าปรับเยอะตัวของมันก็จะยิ่งกลางมากขึ้น ปรับน้อยก็จะหุบเข้ามานะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาคือหัวข้อ 1 กับหัวข้อ 2 ส่วนต่อมาคือหัวข้อที่ 3 เป็นการปรับระยะการ detect ของตัวอุปกรณ์ ต่ำสุดคือ 1 เมตร มากสุดคือ 6 เมตร ก็คือจะเป็นระยะความ กว้างไกลนะครับ เวลาที่ยิงออกมาเป็นเส้นตรง ก็คืออันนี้คือหัวข้อที่ 3 ส่วนหัวข้อที่ 4 จะเป็นในส่วนของ ในช่วงที่ no detect ต่ำสุดคือ 0.2 เมตร มากสุดคือ 1 เมตร ช่วง no detect นี้หมายถึงช่วงของหน้าอุปกรณ์ครับ ช่วงของหน้าอุปกรณ์ ตั้งแต่ 0.2 ถึง 1 เมตร ช่วงนี้ถ้าเราปรับไปตามระยะตามแนวอุปกรณ์ตามแนวแอปพลิเคชันนะครับ สมมุติ 1 เมตร ถ้าผมปรับ 1 เมตร ผมเอามือปัดหรืออะไรหรือรถเข้ามาแนบเนี้ยมันจะไม่เจอ นะครับ ถ้ามันอยู่ในช่วงระยะที่เรากำหนดไว้ ต่ำสุดคือ 0.2 เมตร มากสุดคือ1เมตร โอเค ต่อมาหัวข้อสุดท้ายเป็นหัวข้อ แยกคนกับแยกรถ ในหัวข้อนี้ผมปรับเป็นเปิดอยู่ นะครับ ปรับเป็นเปิดอยู่ ถ้าผมปรับเป็นเปิดเนี่ย เวลาเราเดินผ่านหรือเราเอามือปัดอะไรเนี่ย มันจะไม่ตรวจจับให้ ไฟสีแดงคือไฟ standby นะครับ เป็นไฟ power โอเค เดี๋ยวทีนี้ผมจะมาปรับในส่วนของ โหมด ให้มันเป็นปิด กด save parameter อันนี้ต้องแจ้งกับทางผู้ใช้ก่อนเลยนะครับ ทุกครั้งที่เรา save parameter หัวข้อแรกที่เราสามารถกดได้คือหัวข้อนี้ครับ Trip you search your want กด config อันนี้ครับ กด save ไปได้เลย หัวข้อต่อมาเป็นทิปอันนี้จะถามหาเรื่องไม้ซ้ายหรือไม้ขวา มันจะยืนยันให้ลูกค้าเลือกว่าให้เลือกไม้ซ้ายหรือไม้ขวา ถ้าเราเลือกองศาซ้ายขวาตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ แนะนำก็คือให้กดข้ามไปเลย กด no แล้วก็หัวข้อสุดท้ายที่มันจะขึ้นมาก็คือ background learning มันจะถามย้ำอีกรอบหนึ่งว่า ทางผู้ใช้เนี่ย จะ learning auto อีกไหม เราก็ไม่ต้องไปกด config เรากด cancel ครับ ทีนี้ถ้าเรากด background learning ค่าตรงนี้ก็จะเปลี่ยนไปหมดเลย นะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเรา setting ไปแล้วเรากด background learning เนี่ย มันจะ learning ให้อัตโนมัติตามหน้างาน นะครับ แล้วมันจะไม่เป็นตามค่าที่เราตั้งไว้ โอเค ทีนี้ผมตั้งให้เป็นโหมดปิด เท่ากับว่าตอนนี้ผมเดินมันจะเจอ ผมเดินปุ๊บมันจะเจอ ตอนนี้no detect แล้ว ไม่รู้ว่าในคลิปมันจะเห็นชัดหรือเปล่านะครับ ต้องขออภัยด้วย โอเค โอเค เมื่อกี้น่าจะอยู่ในช่วง 1 เมตร โอเค อย่างสุดท้ายก็คือเรื่องโหมดครับ เรื่องโหมด เมื่อกี้ที่ไม่เจอก็คือผมปรับระยะเป็น 1 เมตรมาเลยไม่เจอสุดท้ายเรื่องโหมดกลับมาที่โหมดเหมือนเดิม นะแล้วเมื่อกี้คือ อย่างไอ้นี่เมนูคือเป็นการปิดโหมดแยกคนแยกรถ แต่อันนี้ผมจะเปิด เหมือนเดิมครับหาไม้ซ้ายไม้ขวาก็กดข้ามไป แล้วก็ background learning ขึ้นมาอีกก็กดข้ามไปครับ เสร็จปุ๊บทางตอนนี้ผมเดินจะไม่เจอแล้ว จะไม่เจอเดี๋ยวผมจะเอาตัวเหล็กนี้มาเป็นแทนโครงรถนะครับ ถ้าไม่ชัดยังไงขออภัยนะครับ โอเค detect เจอเดี๋ยวเหล็กหลบ โอเคตอนนี้ไม่ detect นะครับมือผมสั่นนิดนึง รอบสุดท้ายนะครับ โอเคเมื่อกี้ไม่เจอเพราะว่าอยู่ในระยะ1 เมตรที่มันไม่ตรวจจับ โอเค ยังถือเลขอยู่นะครับ ตอนนี้ no detect ละ โอเคสรุปคร่าวๆของการใช้งานในของการใช้งาน CMX 200 นะครับแดงดำก็คือบวกลบ ไฟจ่ายเข้า ส่วนน้ำเงินกับเขียวก็เป็น NO com ที่เข้าไปทิกกับตัวไม้กั้นส่วนตัวอุปกรณ์ก็คือ setting ในส่วนของ ส่วนในตัวอุปกรณ์ setting ในแอปพลิเคชันนะครับเซตหัวข้อที่ 1 ช่วงซ้ายของอุปกรณ์ ต่ำสุดคือ 0.3 มากสุดคือ 1.5 ด้านขวาก็เหมือนกัน 0.3 1.5 หัวข้อที่ 3 ก็คือระยะการตรวจจับนะครับต่ำสุด 1 เมตร มากสุดคือ 6 เมตร หัวข้อที่ 4 เป็นการตรวจจับ no detect ระหว่างที่ สิ่งมีชีวิตหรือรถมาอยู่แถวหน้าอุปกรณ์ตามที่เราตั้งมันจะไม่ detect ให้ นะครับส่วนหัวข้อสุดท้ายก็คือเป็นการ ปรับโหมดระหว่าง ปิดแยกคนกับแยกรถกับเปิดแยกคนกับแยกรถนะครับโอเคสำหรับ CMX 200 ก็ประมาณนี้ครับผมสวัสดีครับ